ไปเล่นครับไปเล่นครับ
ใหญ่ด้วย
เล่นแถวนี้เด้อ อย่าโดนแล้วครับปลายางครับ ค่อยๆเล่นนะครับ
ปลายางครับ โดนมาแล้วเบ็ดเข็ด
หมายเฉพาะกิจนะครับวันนี้พาทัวร์ครับ หวานๆนะครับหวานๆนะครับ นักกิจหลุดไปแล้วตัวหนึ่งครับ นี่ลูกพี่บอกเดี๋ยวตกให้ดู
ปลายาง
ค่อยๆนะครับยังไม่ขึ้นครับ แม็กระวังกิ่งไหม ให้จมไว้ก่อนจมไว้ก่อนค่อยๆช้อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ยี่ <laughs> เดี๋ยว โล3 ครับตัวนี้
โอ้ไม่ต่ำโอ้ยไม่ใช่แล้วโลสาม
3ครับ3โล 3-4 โลครับตัวนี้ นะครับกดห่างๆฝั่งนะครับ
ผมสายปลอมครับ
นี่ครับไหนดูครับปลายางครับ
โอ้ สายปลอมครับ
ครับปลาธรรมชาติครับสวยงามมากนะครับ อุ้ย เดี๋ยวมันจะลงน้ำทางนู้น นะครับตีดูครับ ไม่เชื่อดูครับตีดูครับแซดแมนครับ
แซนแมนครับ
โอเคครับ น้องเจ้าของวังช่วยตกนะครับ สวิงสวิงเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เหมานะครับปลาทุกตัวเป็นของทีมงาน168ครับ นี่ปลาใหม่
นี่สวย
เฉพาะกิจนะครับเหมาตกนะครับติดต่อได้ที่นาโกะหรือ บ่อลุงจวบครับ เข้าเป็นรอบๆนะฮะนี่คีพี่กด วันนี้นาโกะพาทัวร์นะครับ นี่ไต่แม็กนะครับอนาคต จะเป็นไต่ แถบเทียนทะเลแล้วนะครับ ผมจะบังคับพาออกทะเลครับทริปแรกครับ
ตกกลางเอาเลยใช่ไหม
เอาเก็บปลาก่อนไหมเก็บปลาให้ดิ
กลางใช่ไหม
นี่สาย
โอ้ยใหญ่นั่นนะโก้นั่นน่ะ
ปลาป่ามันชอบอยู่ตามป่าครับ เก็บตกบ่อลุงจวบนะครับ หมายนี้เฉพาะกิจนะครับ DB ตัวที่3นะครับของนักกิจ ตัวแรกหลุด ตัว2ได้ขึ้นมาแล้วตัว3 3-4 โลต้องมี ดีไม่ดีใหญ่กว่านั้น
ถ่ายวิดีโอหน่อยถ่ายวิดีโอหน่อย ถ่ายวิดีโอหน่อย ถ่ายวิดีโอเลย
เราไซส์8
ปลากำลังกินอยู่ให้แบบเท่ากัน ตัวไม่ใหญ่ตัวโลกว่า แล้วจะทบไป
มันไปได้มั้งขนาดนั้น
เพิ่งเล่น2 นาทีพี่มันต้องเล่นสัก5 นาทีปลาใหญ่
เล่นนานๆเล่นนานๆ
เนี่ยสิ่งที่สร้างความประทับใจลูกค้าคือ ได้เยอะ ถ้ามาแล้วไม่ได้เยอะเขาก็ ไม่มีปลาเปล่าว่าอะไรเงี้ย
ไม่ถึงบ่อย
ตอนนั้นพี่อาจก็4 นาทีใช่ไหม พอกันนะ ไซส์ปลาหน้า
ตัวนี้ใหญ่
นี่3 นาทีเอง ปักเอาเข้ายากกว่าปลายางนะถ้าปลายางเกาะมุมเนี่ยอัดเข้าง่ายกว่า ปักบางทีต ตกโดนคอโดนข้างเนี่ยมันขวางลำทีมันก็เอา โอ้ใช้สวตักดูที่สวเหนื่อยแล้วนะ
ไม่ได้ไปถึง
นี่นายานะครับพี่ชายนนกนะครับกำลังถือสวิงไปช่วยนะครับ เดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ไปแล้วครับ กัดอะไรครับ เรากัดดีบีนะครับผมนึกว่ากระพงไซส์2ไซส์3ไซส์4ไซส์5โอเคนะครับกูเรามันแรงเยอะกว่ากระพงนะ โอ้ยกลางบ่อวะเนี่ย
กลางเลย วางขานะ
เฮ้ย
มีครับ มี นู่นน่ะ นู่นน่ะ เก็บตกบ่อลุงจวบนะครับ
ไปหาเต่าแล้ว สายเล็กมากเลย
นู่นนะครับป่า นู่นนู่นนู่น
สาย 0.6
วิ่งหลังนู่นนู่นนะนู่นนู่น
ดูคนดูคนดูคน ดูคน
คนอาจแก่แล้วครับธรรมดาเหนื่อยง่าย
สวิงไม่มี สวิงเอามากี่อันวะ
สวิงอยู่นู่นอันหนึ่ง
ไหน
น้าเอาไปแล้วอันหนึ่ง
เอามาอันเดียวใช่ไหม
เอามาอันเดียว
กิปเปอร์
เอาผมก่อน คาดว่าตัวนี้น่าจะมีไซส์นะครับ
น้ำลงนี่หว่านะ
ใช่ครับมันร้อนไง
โอ้ย UL เหนื่อยจริงๆคัน UL เนี่ย
ชู2 นิ้วเลยครับ <laughs> ไม่มีแรงชู
0.6 ครับ 0.6 YGK ครับ กี่นาทีละ
สอง
เล่นไปก่อน4 นาทีแล้วเนี่ย
ทั้งคนทั้งปลาให้เหนื่อยไปคู่
อาจจะไม่ใหญ่มากนะคันมันนิ่ม
อันนั้นนี่
มันอัดปลาไม่เข้า ไปเชือกนายานี่หว่าตรงนี้
ใช่ครับ นู่นนู่นนู่นขึ้นน้ำเข้าไปแล้วไปแล้ว ใส่หน้าเท่าไหร่เนี่ย
20เล็กหมดเลยชุดนี้
ผมว่าหน้ากัน
อยู่นั่นแหละไม่ต้องย่างมาดอก ตอนนี้อยู่นู่นนานนึง ตัวของไม่กี่4 นาทีอะเมื่อกี้ กี่นาทีละ ตอนนี้เพิ่ง3 นาที
3 นาที จะ4แล้วอีก10
เราเปล่าวะ
อุ้ยไม่น่าวิ่งเงี้ย กระพงอะ
ไปคีบให้หน่อยดิ
ครับพอถึงก็ ยังไม่ยอมครับ เอาไปแย้วมันไปแย้ว
สต็อปกันมาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่งโอ้โหครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับไหนดูไซส์ครับ มาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
ปลากระพงวันนี้พี่เดี๋ยวขาดแล้วหล่นน้ำ ปลากระพงกินเหยื่อปลอมหมดเลยครับกูเรากินเหยื่อสด ยาลองโทรศัพท์ข้างหลัง สนุกอย่างนี้นี่เอง กับข้าวนะครับกับข้าว สวิงสวิงปล่อยวิ่งบ้างปล่อยวิ่งบ้างปล่อยวิ่งบ้างพี่กิ๊กขอสวิงเร็ว ปล่อยวิ่งบ้างปล่อยวิ่งบ้างครับ ปล่อยวิ่งบ้างครับ อุ้ยน้าทำอะไรครับน้า
ยอดครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดตะโกสุดยอดครับ เหยียดสดครับเหยียดสด
เหยื่อสดครั้งแรกครับ
สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห
รอดแล้วครับรอดแล้วครับ
รอดแล้วครับ รอดแล้วครับรอดแล้วครับโอ้โหใส่ดี้ครับใส่ดี
โอ ย ไปโลครึ่ง
โลครึ่งครับ
โอเคครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
โกโกวาครับโกโกวาครับ
บอกว่าสุดยอดสุดยอด
โกโกวาครับ
ยกได้ไหมยกได้ไหม
ที่สายแข็งปะล่ะ
นี่สายแข็งนะ
อ๋อครึ่งโลได้อยู่ครึ่งโล
เดี๋ยวเอาที่ตักเอาที่ตักเอาที่ตัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมหล่อจังครับ
อุ้ยใช้ดันโลครับ
หล่อเลย
6-7 ขีดครับ